แล้วมาทำหน้าดำหาป้ามึงเหรอ เอาหน้าหลบมาหน่อย
อยากขอไปพักในถิ่น
อันนี้คนจ้ะ
พี่อยากจะบอกกับสอนสิงห์ว่าพี่หญิงเป็นหมาอยากบอกว่าชอบอรัญญาแล้วพูดแบบมาให้ได้ยิน
มีอะไรหรือเปล่าฮะ
เซียนตำเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เขียน
เห็นเท้ามาสัมผัสลงบนปัตภี
ขายติมหลอด
เฝ้ายืนดูให้รู้ดีอักษรที่มีบนดินเขียนว่าอรยออักษรย่อยืนยันนึกไม่ได้ไหวไม่ทันดูไม่เป็นอันเป็นชิ้น
เธอเป็นหญิง
อรย
อรยอ
มีบาเธอนั้นถูกสาปเป็นหมา
คืออะไร
เขียนอรยออรยอ
อรย
แปลว่าอะไรอะ
อรยอเฮ้ย
ฮะ
อรยอ
อะไรแปลว่าอะไร
ใครจะไปส่งกูปั๊มบางจากเนี่ยใครใคร
นี่
ฮะ
เอาลิเกก่อน
ไม่รู้
เออ
เฮ้ย
ลบ
มั่วซั่วหัวหน้าจะไม่ให้ผมเอาลิเกเดี๋ยวอีเกลหึงหรอก
เขาพูดถึงสนใจลิเก
แต่ แหมนึกแต่เรื่องนั้นนะฮะในหัวเนี่ยนึกแต่เรื่องนี้
มึงอะ
ผมมีแต่คนตี
นึกสิอรยออะไร
อรยออะไร
นี่ไงอรโย
อะไร
อะไรวะ
อรัญญิ
ต่อยหัวแตก
มึงโกรธอะไรกูเนี่ย
เอามีดมาแทงพ่อมึงเหรอรันยิกเหรอ
อรยออะไรอ่ะ
อะไรวะ
อรัญญประเทศ
อืมเป็นหลักเป็นการไม่ได้อีกอะ
นึกไม่ออกเลยเนี่ยเนี่ย
ไม่รู้จักฟาบาท
เขียนอรยออรัญญา
เฮ้ย
องค์หญิงพระนางญาก็แปลภาษารู้สิ้น
จริงแล้วฉันชอบอรัญญา
พระนางญา
มายืน น้ำตา ไหล
พระพิดารัญญา
เฮ้ย
อะไรวะ
ดูดิ ม้านั่ง
มันก็นั่งของมันปกติไหม
เพราะแบบนี้ใช่ไหมพี่ยะค่ะ ที่พระพินางรัญญากลัวว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์จะไปมีรักใหม่ เพราะว่าจะทำให้พระพินางรัญญา ต้องคำสาปกับกลายร่างเป็นม้าขาวแบบนี้ ถ้าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ได้รู้ความจริง เสด็จพี่สุภสิทธิ์ต้องเสียใจ ไปไม่น้อยกว่ากระหม่อมฉันอย่างแน่นอน กระหม่อมฉันจะทำยังไงดี กระหม่อมฉันจะช่วยพระพินางรัญญาอย่างไรได้บ้าง มันพอจะมีวิธีลบล้างคำสาปนี้หรือเปล่าพะยะค่ะ
อะไร
หมาหมุน
หาย ไม่ใช่
พระพินางรัญญา ถ้าอย่างนั้นกระหม่อมฉันสอนสิงห์ จะขอเป็นคนช่วยพระพินางรัญญาเองนะพะยะค่ะ
เออ เมื่อกี้ม้าหมุน นี่ก็ชิงช้าสวรรค์นะเจ้
เนี่ย
อย่าทะลึ่งหน้ากับหัวหน้ากู
อย่าทักมันกำลังหมุนอยู่
เออรู้แล้ว คุณกำลังเครียดเรื่องเครื่องเล่นอยู่ กูกำลังเครียดเรื่องเครื่องเล่นกันอยู่ใจเย็นเดี๋ยวค่อยฮี
ภาษาม้า
รู้แล้ว รู้แล้วทำไมมาถึงฮี ทำไม
เอ้ย โอ้นี่หรือ อรัญญาคือมา ขาว ฟังเรื่องราวเป็นอย่างไร ไม่รู้ สิ้น
ต้องลากลับถ้ำพ่อปู่เคยอยู่กิน ต้องกลับถิ่นจากสอนสิง วิ่งเข้า พลอย
กระหม่อมฉันจะช่วยพระบิดารัญญาเองพะยะค่ะ ระวังตัวด้วยนะพะยะค่ะพระบิดารัญญา
เอ้ยเรานั่งมองพิสดู ก็ รู้ดี นางให้เรา ไปพี่ ตรงม้าหมุน
เฮ้ย ม้าหมุนไปนู่นแล้ว
ไปแล้วเหรอ
รับรางวัลนู่น
ไม่รู้อะไร
เอามึงไม่เอาไงตังไอเวน
เอา
ของให้ตังนู่น
แต่นั่นกูเดินเหยียบสลบไปหมดเลย
เออ เขียนใหม่เลย
เขียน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 ใหม่ดิ
เร็ว
ให้ใครเขียน
นะครับ เขียนนะ
ไม่เอาเดี๋ยวหาย
เคยเหรอ
เคย พูดตรงๆเลยว่าเคยไว้ใจใครไม่ได้บนโลกเนี่ย
เนี่ยเป็นแบบนี้ตลอด
ทำไม
ทีของคนอื่นเนี่ยเดินมากินของเขาทีของตัวเองเอากลับไปกินบ้าน
ไม่ได้ต้องเอาไปใส่
แล้วกลับไปบ้านเนี่ยเคยแบ่งให้พ่อกินบ้างไหม
ฟาบาทไม่รู้อะไรคนเราอะคนแต่ละครอบครัวมาเลี้ยงพ่อแม่ไม่เหมือนกันอย่างหม่อมฉันเนี่ยเลี้ยงตะป๊อกแบบบุฟเฟ่
ทำไม ยังไงอ่ะ
ให้หากินเอาเอง โตจนป่านนี้แล้วจะหากินเองไม่เป็นงี้หรอ
เจริญ เอาเอาเอาเขียนเลย
จะให้ทำไง
อ่านได้อ่านใช่ไหมที่ม้าเขียนเมื่อครู่นี้น่ะอ่าโอเค
เขียน เดี๋ยวเขียนเดี๋ยวเขียน
เออจะได้อ่านรีบช่วยพระพี่นางธัญญา มามาเร็วมามาอ่านพร้อมๆกันนี่
อ่า แล้วมึงเขียนนะมึงรู้เหรอ
รู้สิกูเล่นมาสองคืนติดกันแล้ว
มันรู้ดีจริง
อืมเขียนแล้วอ่านฟาบา
เออ
อาฟาบาทลองอ่านดู
ได้
โอ้ย จะกระโดดทำไมแล้ว
ให้ไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอด และให้นำพานทอง มาลองเลือด จาก จาก ทรวงอกของตะป๊อก และให้เอามาลดร่างของพระพี่นาง
มึงเขียนงี้เหรอ
อืม
ไอ้ทรพี ไอ้จังไร มึงทำได้ยังไงวะตาป๊อกเนี่ยก็พ่อมึงวะ ไอ้ชาติหมา มึงดังแล้วมึงลืมตัวมึงลืมพ่อมึงเหรอ ให้ไปเอาพานทองไปลองเลือดจากทรวงอกพ่อมัน มึงคิดได้ยังไงวะ
เอาเชิญตลกทั้งสามรับรางวัลครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับคืนพรุ่งนี้นู่น
ตายซะได้ก็ดี
แล้วมึงมาลงอะไรที่กูเมื่อกี้มึงยังห่วงเขาอยู่เลย
ไปเขียนใหม่เลยนะ
เขียนว่าอะไร
เขียนชื่อใครก็ได้ที่ไม่ใช่พ่อมึงอย่าให้เอาพานทองไปลองเลือดจากคนบ้ากามเป็นอันขาด
เอะอะอะไรก็ลงแต่พ่อกูว่าแต่พ่อกู
ไม่แหละ
แข่งกันจังเออตะป๊อกเมื่อไหร่จะตายจะตายนู่นนี่นั่น แกก็อยู่ให้เขาช่างจังเลยนะ มันพูดเต็มปากเต็มคำไม่ได้ไหมก้า
นี่ นี่ถ้าถ้าลิ้นไม่พันนี่จะหามากเลย เอาเอาหาพานทองที่เขาสามร้อยยอดให้ไปลองเลือดจากทรวงอกของเมียน้อยและให้มารถร่างของพระบิดารัญญาจะกลับกลายร่างมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม
พระเจ้าค่ะ
เอ
ของกูถุงนี้ไอ้เบล ไม่ใช่ของกูมีถุงของแก๊ป
มั่วอีกแล้ว
เออ เน็กช่วยกันนึกซิว่า พานทองอยู่ที่ไหน
พานทองอยู่ที่ไหน
พานทองอยู่ ใครคะ
บาสบาส
อ๋อข้าวหลามมีแล้วของคุณแม่ เอาขอบคุณค่ะ โอ้ยมาจากนครสวรรค์เพิ่งมาถึง แล้วจะดูลิเกรู้เรื่องไหมเนี่ยแม่
มามามาช่วยกันนึก
เอาขอบคุณค่ะ
พานทองอยู่ไหน
พานทองแล้วก็เขาสามร้อยยอด
พานทองอยู่ที่ไหน
เออ
พานทองอยู่ชลบุรี
อันนั้นมันอำเภอพานทองนั่นมันอำเภอพานทอง
เออ
พานทองจริงอ่ะ รู้จักเปล่า
เออมีที่หนึ่ง
ที่ไหนอะ
ดูไบ
พานทองอะไรอยู่ดู
ไป
อ่า ฮะ พานอะไรพานทองอะไรที่ดูไบ
อ่ะมึงไม่รู้จักไง
อะไรล่ะ
อะไร
พานทองแท้ เขาว่าเขาบินกลับมาไทยแล้วแว่วๆว่าติดคุกปะวะ
รู้ไหม
ไม่รู้ไม่รู้ ผมไม่รู้ไม่รู้
เออ โชคดีนะเจ็ดวันนะหาพานทองให้เจอนะ
ไปครับ
โอ้โห แล้วกู
และแล้วเป็นคำสั่งของราชบุตรสอนสิงห์
เดี๋ยว ขนมกูไปไหน
ให้ทุกคน
ขนมกู หัวหน้าแน่เลยหัวหน้า
แยกย้ายไปหาพานทอง
หัวหน้า